เชี่ยสัตว์ตายแล้ว
อืม
เชี่ยมึงนอนแต่นอนไอ้สัตว์เอ้ยตื่นตื่นตื่น
อื ม
โอ้ยเหี้ยกี่โมงแล้วเนี่ย มึงจะไปไหมเนี่ยไอ้สัตว์กูบอกว่าไปเจอน้องเจนเนี่ยมึงจะไปไหมเนี่ยไปกูปะเนี่ย
กี่โมง
เฮ้ย
ไอ้สัตว์
<coughs> เพิ่งซื้อกล้องมาใหม่
โอ้ยเหี้ยถ่าย
test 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 test
ถ่ายทำไมเนี่ย
อืม
ถ่ายทำไมเนี่ยกูจะนอน
เออเชี่ยมึงเล่นอะไรเนี่ยไอ้สัตว์เล่นเกมไปเล่นไกลๆนี่ไอ้โน้ตไอ้สัตว์ เว้ยบ้ากล้อง
กูเพิ่งซื้อ แหม่เพิ่งซื้อนี่มึงก็ด่ากันใหญ่เลยนะ
เออ แหม
น่ะยังจะถ่ายสัตว์เดี๋ยว
ซื้อมา
เฮ้ย
กูจะนอน
ไม่ใช่นะเหอะจริง
บัส บัส
ฮะ
ปืนเมื่อวานมึงอยู่ไหนวะกูจะเอามาเล่น
อย่าปืนพ่อกู
อุ้ย
มึงซ่อนใช่ไหม
ก็ใช่
เฮ้ยท็อปหลบดิ
อะไรเนี่ย
อยู่ไหนวะ
หาไปหาไป
เฮ้ยเร็วกูจะถ่ายลงเฟซบุ๊ก
บ้า
ซ่อนในห้องน้ำใช่ไหมมึง
สัตว์พ่อกูอย่า
กูผ่านไม่ได้เลยเนี่ยเกมเนี้ยไอ้เหี้ยมึงผ่านได้ปะวะ
เกมเหี้ยเหรอ
อ้าว
เอาไอ้เหี้ยปืนมึงอะมันเอาไปแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์บอกว่าปืนพ่อกู
ขอโทษขอโทษขอโทษ
อย่าอย่า อย่าเล่นอย่าเล่นไม่ดีของไม่ดี
มีลูกเปล่า
ไม่มี
มีเหี้ยอะไรยังไม่มีเมียอะไรจะมีลูกได้ไงล่ะ
บ้าดิ
เออ
ถึงมันจะไม่มีลูกแต่อย่าเล่นด้วย
เฮ้ย มึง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 ไปเก็บกางเกงในมึงดิบอกหลายรอบแล้ว
ใคร
ไม่รู้อยู่ในห้องน้ำอ่ะ มีมึงอ่ะมึงอ่ะเนี่ยกูโพสต์หน้าไปเลย
ไม่ใช่กูละไม่ใช่กูละ
ว่ามึงไงไอ้เหี้ยบ้าไอ้สัส
ไอ้เรากูจะนอนอย่า
อ่าเห็นไหม
โอ้ยสัตว์กูเพิ่งซื้อมาใหม่ด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรเหี้ยเนี่ย
บ้า
แบบ
เวลาเท่าไหร่เนี่ยเวลามันกี่โมงแล้วมึงมา
กี่โมงเองจะสิบโมงเองกูนอนก่อนขออีกสักชั่วโมงนึง
ท็อป ท็อป
ฮะ
จัดดิ
ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้
มึงจับนะท็อปนะ
เหี้ยน้องเจนไม่รีบหรอก
รีบดิ
ทำไม
ไม่รีบแต่กูรีบ
มึงจะทำเหี้ยอะไรกูเนี่ย
เร็วตื่น
น่ะยังอีก ไปไหน
ไปเร็วไปนอนไอ้เหี้ยตื่น
ยังอีกไอ้สัตว์
เอามาลุก
เร็ว
เฮ้ยมึง
จับมัน
หืมไอ้สัตว์
จับมันถอดกางเกง
มึงจะรีบไปไหน
จับมันถอดกางเกง
อย่าน็อต
เอา
เร็วกู
น็อตอย่า
เถอะ
จะถ่ายลงเฟซบุ๊ก
เพื่อน น็อตน็อตอย่าน็อตไม่ดีนะเว้ยเพื่อน
เฮ้ยท็อปเร็วกู
เฮ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวมึงเดี๋ยว
เป่าหำแม่งดี
ภาร
กูตี
ไหมเป่าหำแม่งดีไหม
ภารกิจนี้
ฝั่งนี้อะไร
ภารกิจนี้กูทำคนเดียวไม่ได้
เฮ้ยได้
เร็ว บ็อกเซอร์ตัวเดียวด้วยเฮ้ย
เฮ้ย
เร็ว
ไอ้เหี้ย อย่าอย่า
เออเอาดิเร็ว
ไอ้อย่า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 น็อตน็อตน็อตเฮ้ยกูขอร้อง
ไปไปไปอาบน้ำไปไอ้เหี้ย
เพื่อนจริง เดี๋ยวมึงไปอาบก่อนเลยกูขอนอนอีกสักห้าสิบนาที
เออเชื่อกันกูอาบน้ำก่อนแล้วกันไอ้สัตว์
มีเพื่อนนี้มันเหนื่อยอะ
เออ
เออเออ
กูขอนอนก่อนกูง่วงมากเมื่อวานกู
สัตว์เอ้ย
เฮ้ยไม่คือมึง
เล่นงาน
ลงไม่ไหวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่
โอ้ยเอาแล้วไอ้นี่ตัวจริงมาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ไหวแล้วนะ
เอาแล้ว
จริงแล้ว
ไอ้สัตว์น้อยมึงไม่อาบน้ำเหรอ
อย่าเอ้ยอย่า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 
เล่นหลังด้วยเนี่ย
ไม่เอากูชอบเล่นน้ำกูชอบเล่น
เฮ้ยกูคิดไปด้วยถ้าเกิดสมมุติว่าเราเรียนจบกันไปแล้วฮะเราก็ต้องแยกย้ายกันไปมีครอบครัวทำงานอะไรเงี้ยเฮ้ยกู
เอ้ยอย่าบอกว่ามีครอบครัวแล้วทำงานต้องบอกว่าทำงานแล้วมีครอบครัว
อันนั้น
อ้าว
กูเห็นมึงมีลูกก่อนน่ะ
ใครวะ
<laughs> อนาคตไง เห็นแววเห็นแวว
เป็นหมอดูเหรอ
เออดูจากจอนไอ้ไม่ใช่
ฮะ
ดูจากจอนก็รู้แล้ว
โอ้ยเหี้ยจอนกูไม่มี
อ๋อมึงจอนจัดใช่ไหมล่ะ
ไม่มี
เออไอ้เหี้ยเนี่ยจอนจัดมึงอะจัดสุด
อ๋อ
อะไร
จอนมึงอะจัดสุด
ใช่เหรอ
ใช่ไอ้เหี้ย ธรรมดานี่แม่งยาวแค่ ครึ่งหูไอ้นี่ยาวมายันคางไอ้สัตว์ยาว
เขาเรียกว่ามีจอนเสน่ห์
คาง
ไอเฮียมบาสนะครับผมไอเฮียมบาสนะครับผม
ไอ้กูไม่เหี้ยเว้ย บัต
เอาเลย
เฮ้ย
เอามาเลย เอามาเลย
เอาเหี้ย น้ำน้ำไม่อาบแล้วแต่งตัวเลย
โอ้โหเฮียเน่าว่ะ
ไม่กูอาบตั้งแต่ตีห้าแล้วครับผม
เพราะกูลุกขึ้นมามั่วกับกล้องอยู่เนี่ย
กูก็อาบตั้งนานแล้วแต่กูนอนอยู่กูง่วง
หาวิธีเปิดไม่เจอ ง่วงหรืออะไร
ง่วง
อ่าง่วงทุกเที่ยงเลยเนี่ย
เดี๋ยวกูแต่งตัวก่อนแล้วกันไอ้ห่า
มึง อย่าลืมนะครับไอ้ท็อปเขาบอกว่าเขาจะเขาจะหอมคนชื่อเจนะครับอย่าลืมนะ
อ่า ท็อป เอเอฟครับ
เราคอยดูนะครับว่าเขาจะหอมได้จริงหรือเปล่าครับ
ฝากไว้เลยนะไม่ไม่รอดไม่รอด
รอดูนะครับ
เร็วแต่งตัวเร็ว ไม่น่าเล่นเลยเหงื่อออกเลย
ปิดกล้องปิดกล้องปิดกล้องก่อนนะครับช่วงนี้ครับ
มันเหมือนมันเหมือน
กูบอกตรงนะ เหนื่อยเหนื่อยจริง
ทำติดชีวิตกูปะเนี่ย
<laughs> ถูกต้องถูกต้อง
ใช่เหรอ
เฮ้ยไอ้เฮีย ไม่ชวนกูคุยเลย
เอาเฮ้ย
เออเอาคุยกับกล้องนะ
เออคุยไงดีอ่ะเออเออไม่รู้เหมือนกัน
เออ ไม่ ตึกอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ตึกอะไร
ไม่รู้ว่ะ
มันคิดว่ามันจะล้างฮะ
เอา ล้างแล้วมันเข้าได้เหรอ
ได้ดิ
ล้างนี่สะอาดป่ะ
กูไม่ล้างว่ะอย่างเงี้ย
ทำไมวะ
เออ
สกปรก
โอเคไป
เฮ้ยเอาจริงเหรอจ๊ะ
งั้นเราเข้าไปล้างกันดีกว่านะ
ไม่ไม่เอาจริงเหรอ
เอาจริงเนี่ยไปเนี่ย
จะไปล่าท้าผีกันเหรอไงวะ เฮ้ยน่ากลัวว่ะเอาจริงเหรอ
ถามจริงเพื่อน ถามจริงเพื่อน
ฮะ
เหนื่อยกันไหมครับ
เหนื่อย
สุดยอด
กูถือกล้องทั้งวันเลยเนี่ยเหนื่อยดิ
มึงก็บ้ากล้องก็ถ่ายได้ทั้งวัน
เออถ่ายแล้วทั้งวันอ่ะ
ซื้อมาก็ใช้คุ้มหน่อย เฮ้ยแต่ตึกน่ากลัวว่ะกูไม่เข้า โห เฮ้ย
จะเล่นเล่นไม่ทันแล้ว
โห เกือบละ เฮ้ยแต่มันน่ากลัวว่ะเฮ้ยแล้วเขาจะไม่ว่าเหรอ
ไม่รู้ว่ะต้องลองว่ะไป
บอก เฮ้ยมันมันมันไม่อันตรายไปเหรอ เฮ้ยบาสใจ
ถ่ายหมดเลยนะโน้ต
ไหนวะ โอ้ยไอ้นี่ถ้าตกไปนี่สภาพไม่ต้องขึ้นนะ ตึกโคตรน่ากลัวเลยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นจริงเหรอ
ดูดิเนี่ย แม่งน้ำหมดเลยว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเดินรอบๆไหมเอาแค่ข้างล่างพอรอบๆกูไม่ขึ้นป่ะ
ขึ้นมาเหอะขึ้นมาเหอะ
โอ้โหพ่อใจกล้าทั้งสอง
จะเริ่มจากตรงไหนดีเพื่อน
เฮ้ยเอาจริงเหรอนะ
ลงดิ
ไม่กลัว
เออนำนำนำ
เอาไหน
มาเดินไปเรื่อยก่อนก็ได้เนี่ย ลงเลยดิเนี่ย
โอ้ยโคตรน่ากลัวเลย
ระวังเศษๆด้วยนะเพื่อน
เออ
โอ้ย
เฮ้ยที่นี่มันล้างมาตั้งนานยังวะ
น่าจะนานแล้วแหละ
โอ้ย
ดูดิใครแม่งมาพ่นไว้เต็มหมดเลย
ขึ้นไหมชั้นชั้นหนึ่ง
น่ากลัวมากอ่ะ
ร้อนนะ
เออ
กูที่อะไรนี่
ถัดถัดถัด
โอ้ยสัตว์กูเลยดิ
ขอให้เจอที
เดี๋ยวน็อต
แม่งใครแม่งมาเพ้นลายไว้วะเนี่ย
อะไรวะที่บอกว่ามี
ป่าไม่มีอะไร
แล้วมึงพูดอะไรอ่ะ
เออปากมึงนะไอ้เหี้ยมาที่อย่างงี้มึงพูด
ตาฝาดตาฝาด
เฮ้ยร้อน
เออ
ร้อนมาก
เหี้ยกูจะหล่อไปหาน้องเจนซะหน่อย
เฮ้ยสวยป่ะ
ๆน้องเจนอีกแล้ว
เออเลือดเลยว่ะไอ้สัตว์
บ้าไม่ใช่เลือด
เนี่ยเนี่ยชัดเลยไปดิ
เฮ้ยดูดิเหี้ย
เฮ้ย จะอะไรเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่บาส
บ้า
เหี้ยไม่แบกใครวะสัตว์ ไม่ไม่ไม่ทำไมเฮ้ยไปดู
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอา
ใกล้ๆ
เฮ้ยค่อยๆเฮ้ยเพื่อน
ไม่ไม่ ไอ้ท็อป
เหี้ยมันทำเหี้ยอะไรกันวะ
น้ำอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมีปืนไอ้เหี้ยแม่งมีปืนว่ะเฮ้ย เร็ว เฮ้ยไอ้เหี้ยวิ่งดิกูจะถ่ายสัตว์ เชี่ยเกือบตายเป็ด
เออ
เข้าห้องกันเนี่ย เข้าห้องกัน
ห้องเลยเหรอ
ดีนะเมื่อกี้กูบันทึกไว้ได้
เออดีนะมึงเก็บไว้ให้หมดอ่ะเหี้ยพวกนี้แม่ง ทำให้เราเราไว้มึงอ่ะ
ทำไมมึงไม่ล็อกห้องวะแค่ล็อกเลย
เออ
อืมสัตว์ โอ้ยปัดตายเป็ด
ตายไอ้สัส เออดีนักแต่ร้อนร้อน
โอ้ยเชี่ยกลับมาก็นอนแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย
โอ้เหนื่อยเพื่อน
ประ
โอ้ขาไม่ได้คอ
กูอ่ะไอ้เหี้ย
ประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตกูเลยนะเนี่ย
เฮ้ยจริงจริงจริงพูดจริง
โอเคเจอกันที่เดิมแล้วกันนะ เออเออโอเคเรารีบไป โอเคโอเคแค่นี้แหละครับสวัสดีครับไอ้เฮียบัส
เราจะเอาไปให้เขาแล้ว
กูกูยืมหน่อย
ไม่ไม่ไม่แต่
เฮ้ยเฮียมึงใจเย็น
พอ เฮียติดตัวไว้ไอ้สัตว์
จะดีเหรอวะเพื่อน
เออไว้ใต้เบาะก็ได้เผื่อ
เฮ้ยแต่มันปืนพ่อกูนะเว้ย
ไม่มันบาสบาสมึงฟังกูนะเว้ยมึงต้องพกแล้ว
ไม่รู้หรอก เออ
เพราะว่ามันเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราไง ระวังนะเว้ย ตำรวจตำรวจอะไรเงี้ย
ต้องระวังเลย
เออเชี่ยแม่ง
เออ มันหลายเรื่องว่ะกูว่าเฮียกูก็ไม่อยากให้มึงเอาออกไปนะเนี่ย
อืม ต้องเอาออกว่ะไอ้เหี้ยกูไม่ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยมันทำมึงขนาดนี้นะเว้ยมันทำมึงขนาดนี้นะเว้ย
คือประเด็นคือมัน คือประเด็นมันปืนพ่อกูไงวะ
ถ้ามันกลับมายิงมึงทำไงวะ
กูก็ไม่รู้ว่ะ
เหี้ย
ต้องใครสักคนอ่ะเอาคลิปไปไปเผยแม่งเลยอ่ะ
เฮียกูปวดหัวว่ะ เมื่อกี้กู
ถ้ากูเจอแม่งอีกทีนะถ้ากูเจอแม่งอีกทีนะไอสัตว์แม่งไม่รอดพูดจริงไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
เกือบตาย
ไอ้เหี้ยอ้วนๆมีหนวดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่ง
คนที่วิ่งมาคนแรกใช่ไหม
เออไอ้เหี้ยนั่นแหละ
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
ที่ไหน
ตึกร้าง
ทำไหนวะ
ทำไมอ่ะไปทำอะไรอ่ะ
มันต้องขนศพเชื่อไหม
ตายเลยทีเดียวอ่ะ
แม่งวิ่งไล่ยิงพวกเราอ่ะคิดดูดิ
ไม่น่ากลัวว่ะ
อืม
ถ้ามีปืนนะยิงสวนละแต่เรามีหลักฐานบาสเอาให้ดูดิ
อืม
เออเออมาดูดิ
เออไหนดูวะ
กูว่านะเว้ยพวกมึงอ่ะเอาหลักฐานไปตำรวจดีกว่า
ไม่แต่อย่าเอาคืนมากเลยนะเว้ยไอ้พวก
เออ
ใช่
เนี้ยเหี้ยแม่ง
กูอยากเอาคืนมาก
เฮ้ยมึงใจเย็นเก่งอ่ะเออแต่มึงใจเย็นก่อนแม่งน่า
ไหนเอ้ยเอาไปให้เขาดูเลย
คือเรามีปืนแล้วไง
กลัว
อืมใช่มีปืนแล้วต้อง
ใช่ไหม เราก็แลกไปเลยไง
เฮ้ยมันน่ากลัวจริงๆมึงเออก่อนเถอะพวกนี้แม่งน่า
ไม่มึงเว้ยพวกมันน่ะ พวกมันก็เห็นหน้า
กฎหมาย
กลัว
มึงแล้ว
มันช่วยได้เหรอ
เออ
จับพวกเหี้ยนี้ได้เหรอ
ไม่ได้แต่มันก็ยังรู้ไงว่าใครทำนู่นนี่นั่นเออ
แล้วคนอย่างกูนะเว้ยแม่งไม่มีใครทำอะไรกูได้หรอกเว้ยพูดจริง
เออมันเก่งจริงเออ ไอ้ท็อปเป็นอะไรอ่ะไอ้ท็อปไอ้ท็อป ไอ้ท็อปตายแล้ว ไอ้ท็อปไอ้ท็อปตายแล้ว
ครับ ครับไอ้สัตว์ไอ้
เออโดน
ขับเลย แม่งอยู่ไหนวะ ตอนนี้กูจะดู อาจารย์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย